ดีกว่าแบบเวลามาแล้วอะไรมันมันขาดเราไม่มีอย่างเงี้ย
สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยเดินทางมาทำกุญแจรถ Chevrolet Colorado ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ลูกค้านะครับทำกุญแจหล่นนะครับ รีโมทหายนะครับ แล้วก็ตัวชิปข้างในก็หายนะครับ รถก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ เหลือแค่ก้านกับตัว body แค่นี้นะครับ ไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวจะทำการทำรีโมทดอกใหม่นะครับ เสร็จแล้วจะมาทดสอบให้ลูกค้าดูอีกครั้งนะครับ กุญแจดอกนี้นะครับ เป็นกุญแจดอกใหม่นะครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียนระบบ Immo นะครับ รีโมทยังกดใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนกุญแจระบบ Immobilizer นะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนระบบ Immobilizer เรียบร้อยแล้วนะครับ Complete เรียบร้อยนะครับทำการรีเซ็ตให้ด้วยนะครับ กุญแจเก่าที่หายจะนำกลับมาสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ สตาร์ทนะครับ เหยียบเบรกครับ เออเหยียบคลัตช์ครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Chevrolet Colorado นะครับแล้วทำกุญแจหายนะครับ สามารถทำขึ้นใหม่ได้นะครับ อันนี้รีโมทก็เป็นแท้ศูนย์นะครับ ผมเอาของตัวใหม่มาทำนะครับ สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ ทดสอบระบบรีโมทนะครับ ล็อกครับ เปิดครับทำงานปกตินะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ บริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ ทดสอบระบบรีโมทนอกตัวรถนะครับ ทดสอบนะครับ ล็อกครับ ไฟเลี้ยวทำงานปกตินะครับ เปิดครับ ล็อก เปิดนะครับ